십 년만 기다려 baby.
มาครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Wild Bandito กันนะครับผมโดยพกทุนกันมาที่ สามพัน บาทนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลองไหล bet ใหญ่ๆกันเลยนะครับผมวันนี้เราจะเล่นกับเว็บ PGSLOT เก้าสิบเก้า นะครับผมสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด ห้าร้อย บาทนะครับผมมีโปรเดียวนะฮะโปรเดียวก็เสียวได้ครับผมสองเก้าเก้านะรับ หนึ่งพัน นะครับผมฝาก สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับรับ หนึ่งพัน นะป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่น bet ร้อยกันดูนะครับผมสามสิบหมุนเป็นพอเออของจริงเขาวัดกันนิดเดียวพอนะครับผมไปลุยกันครับไป โอ้โหเปิดมาก็เฮียเปิดมาเข้าฟรีเลยเย็ดเก้ เย็ดเก้นี่หมุนแรกนะเนี่ย หมุนแรกเปิดมาเข้าฟรีเลยครับไปลุ้นกันนะครับว่าข้างในมันจะแตกสักเท่าไหร่กันเชียวนะโอ้โหมันจะจบง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันจะกดหมุนเดียวเข้าง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันจะเกินปุยมุยเนี่ยจะเกินปุยโอ้โหไหลต่ออย่างนี้โอ้โหมีแจ็คมีวายมีอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยมาดีดอกแรกมาสามร้อยแปดสิบแล้วครับ ขอได้สักห้าพันเลิกเลยเออห้าพันเลิกเลยไป อีกหกหมุนครับเงียบกริบเลยหลังจากนี้เงียบกริบเลยอะไรเนี่ยมึงเข้าฟรีมาทำไมเนี่ยเอ้ยมาดิมาดิติดอย่างนี้สวยนะสวยนะขอสิบมาเร็วๆโอ้โหติดวายก็ไม่เป็นไรครับขอสิบมาหน่อย ไอ้ ยะไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะตอนนี้ได้มาพันสามนะเออใกล้จะถึงความหวังเราแล้วนะห้าพันนะเหลืออีกแปดร้อยครับ <laughs> อุ้ยแปดร้อยมันนิดเดียวเองนะแปดร้อยแตกทีเดียวมันก็แตกกันนะมันก็ได้นะเอ้ยจะเข้าฟรีเพิ่มเปล่าไม่อยากลุ้นว่ะเอ้ยมาแล้วอุ้ยเบรกโอ้โหเบรกเรียบร้อย มาสิบสองหมุนครับเย็ดเก้ โอ้โหอย่างนี้ห้าพันไม่ไกลเกินเอื้อมบอกเลยห้าพันไม่ไกลเกินเอื้อมนะนิดเดียวแปดร้อยเองตกแบบ ตกตัวตัวเบาๆมาตัวถูกสุดก็ยังได้ตังค์อ่ะนะ คูณเก้าเข้าไปแล้วด้วยมาดิจังหวะนี้ไล่มาแล้วครับเรียบร้อยครับผมพันสองนะโอ้โหจังหวะนี้ทะลุห้าพันมาแล้วครับไปเจ็ดพันแล้วครับโอ้โหยังมีต่ออีกเฮียจะไปหมื่นแล้วเอ้ยเก้าพันแล้วครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียววิ่งขึ้นหมื่นเลยเนี่ย มาดิ มาดิ จากขาดแค่แปดร้อยครับตอนนี้ก็ขาดอีกแปดร้อยเหมือนกันขาดแปดร้อยไปหมื่นเอ้ย นี่กดหมุนเดียวเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรดีอ่ะเข้าโคตรเฮงอ่ะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไป เหลืออีกสี่หมุนครับไปลุ้นกัน จะเข้าขนาดไหนเข้าเปล่าดูทรงไม่น่าเข้าแล้วนะไม่น่าเข้าเพิ่มนะเออเข้าก็ปิดปล่อยไปปล่อยเนี่ยสองร้อยสี่สิบก็ได้อยู่นะ ขออีกสักทีหนึ่งนะสักทีนึงโอ้โหแจ็คมาอย่างนี้สวยเลยครับสามร้อยหกสิบครับผมโอ้โห เรียบร้อยทะลุหมื่นแล้วฮะอันนี้หมื่นห้าร้อยนะ โอ้โหยังได้ต่อยกันเนี่ยสิบมาหน่อยโอ้โหนึกว่าจะให้สักหมื่นสองเอ้ยหมื่นหนึ่งก็เฟี้ยวแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย